เมื่อกี้อะคลิปมันหลุดอะแล้วเราก็ตำนะคะเพื่อนๆ อ่า อยากกินน้ำพริกมากๆเลย ตำน้ำพริกกัน ตำมันทั้งร้อนๆอย่างเงี้ยแหละเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะเอา ตอนนี้เราหุงข้าวแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะเอาน้ำปลาร้า ใส่ จริงๆอ่ะ เราอยากเอากุ้งใส่เข้าไปมากเลย เราจะตำน้ำพริกกุ้งดี แต่ว่า ไม่อยากเป็นปลากระป๋องนะน่าจะอร่อย ฉุนพริกทุกคน